พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่ คือหลายแท้ คือหลายแท้ มาเบิ่ง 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 เพิ่นมาเอาวัชพืชออกจากทางน้ำ น้ำห้วยก็หลายหลาย นำพาฝากต้อนคุณผู้ชมกันเด้อ โอ้ น้ำแหม เป็นตาย้านอีหลี ช่วงน้ำหลาก ช่วงน้ำหลาก น้ำไหล น้ำหลาย น้ำออก ระมัดระวังนำแหน่ก็แล้วกันเด้อ สำหรับในช่วงหน้าฝน การไปการมา การใช้ถนนหนทาง บอกลูกบอกหลานนำแหน่ น้ำหลากๆ จั่งซี้ อย่าไปหาเล่นน้ำเด้อ อาจจะทำให้เสียชีวิต ในช่วงน้ำหลากกันได้ ด้วยความปรารถนาดี ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย นำพาฝากต้อนคุณผู้ชมกัน เกิดมาซอยกัน น้ำไหล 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 น้ำไหลแฮง กายเบิ่งส่ำนี่ละ ไปแล้ว สวัสดีครับ